สวัสดีครับผมเพชรสัจกรภิชาติลายทองนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันในอีีที่5นะครับในการติวสอบผู้ควบคุมการผลิตน้ําบริโภคน้ำได้ธรรมชาติและก็น้ําแข็งนะครับสรวนวันนี้เนี่ยก็จะมาในหัวข้อเรื่องของการเกณฑ์ข้อสอบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการผลิตน้ําบริโภคน้าได้ธรรมชาติและก็น้ําแข็งนะครับผมสาหรับ การเก่งข้อสอบในครั้งนี้นะครับก็คือผมก็ได้อ่านจากเนื้อหาในคู่มือนะครับแล้วก็ออกแบบมาเป็นข้อสอบเองนะครับโดยที่ไม่ใช่ข้อสอบจริงในสนามสอบนะครับแล้วก็ผมก็ยังไม่เคยเห็นข้อสอบจริงด้วยนะครับอันนี้ก็โปรดใช้วิจรารณญาณในการรับชมนะครับผมหากชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมในข้อแรกนะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับข้อ A นะครับกรณีสถานที่ผลิตน้ำดื่มไม่เข้าข่ายโรงงานสามารถผลิตน้ำดื่มจำหน่ายได้โดยไม่ต้องยื่นคำขอต่อในง,งานภาครัฐข้อ B ครับหากสถานที่ผลิตน้ำแข็งที่เข้าข่ายโรงงานไม่ดำเนินการขออนุญ,ญาตผลิตอาหารจะถือว่าฝ่าฝืนพรบอาหารพศ2522ข้อ4ครับ น้ำแร่ธรรมชาติผลิตโดยกระบวนการกรองเบื้องต้นไม่ต้องปฏิบัติตาม GMP ข้อดีครับหากน้ำแข็งที่ผลิตมีผลตรวจวิเคราะห์ผ่านเกณฑ์มาตรฐานแล้วสถานที่ผลิตน้ำแข็งนั้นๆไม่ต้องปฏิบัติตาม GMP อ่ะเรามาวิเคราะห์ทีละชอยนะครับผมข้อนี้กรณีสถานที่ผลิต น้ำดื่มไม่เข้าขายโรงงานนะครับไม่เข้าขายโรงงานหมายความว่าน้อยกว่า50แรงม้านะครับน้อยกว่า50แรงคนนะครับสาม,มารถผลิตน้ำดื่มจำหน่ายได้โดยไม่ต้องขออนุญาตอันนี้ก็คือไม่ต้องยื่นคำขอต่อภาครัฐอันนี้ก็คือไม่จริงนะครับผมไม่จริงคือจะต้องขอเนาะต้องขอ เพราะว่าผลิตน้ำดื่มน้ำแร่น้ำแข็งเนี่ยต้องขอทุกกรณีเนาะโอเคข้อ B ครับหากสถานที่ผลิตน้ำแข็งเข้าข่ายโรงงานไม่ดำเนินการขออนุญ,ญาตผลิตจะถือว่าฝ่าฝืนพรบอ,อาหารนะครับโอเคอันนี้ถูกต้องเลยนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ B นะครับน้ำแร่ธรรมชาติที่ผ่านกระบวนการกรองเบื้องต้นไม่ต้องขอจินทีอันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ หากน้ำแข็งที่ผลิตมีผลตรวจวิเคราะห์ผ่านนะครับแล้วสถานที่นั้นไม่ต้องปฏิบัติตาม GMP คนละเรื่องกันนะครับผลิตภัณฑ์ก็ต้องผ่านสถานที่ก็ต้องผ่าน GMP นะครับดังนั้นข้อนี้ก็คือผิดนะครับอ่าผ่านไปนหนึ่งข้อนะครับข้อที่2ครับข้อใดเป็นกระบวนการควบคุมนะฮะควบคุมอาหารนี่แหละครับด้าน Post Marketing นะครับข้อ A การกำหนดให้สถานที่ผลิตอาหารขอรับเลขสถานที่ ข้อ B การเก็บตัวอย่างส่งตรวจวิเคราะห์ประจำปีของพนักงานเจ้าหน้าที่ข้อ4การยื่นแจ้งรายละเอียดอาหารทางอิเล็กทรอนิกส์ข้อดีการขออนุญาตโฆษณาอาหารข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีตัว Mind Mapping ที่ผมเน้นบ่อยๆนะครับในคลิปที่ผ่านมา EP 4นะครับ EP 4เนี่ยก็จะค่อนข้างเน้นเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า ถ้าเป็น pre marketing นะครับถ้าเป็น pre เนี่ย pre จะเน้นเรื่องของการขออนุญาตเนาะก็คือตัวนี้จะเป็นก่อนออกสู่ทองตลาดเนาะก่อนออกตลาดนะครับเนาะส่วนถ้าโ post พสต์ก็จะเป็นเน้นเรื่องของอหลังออกสู่ทองตลาดเนาะหลังออกตลาด หมายความว่าผลิตภัณฑ์อยู่ในท้องตลาดแล้วเนี่ยครับหรือได้รับอนุญ,ญาตเรียบร้อยแล้วนะเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบสถานที่หรือเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะครดังนั้นข้อนี้ก็คือจะต้องตอบที่เป็นข้อที่ไม่ใช่การขออนุญาตนะครก็จะเป็นข้อบีบอยนั่นเองนะครับกำหนดให้สถานที่ผลิตอาหารต้องขอรับเลขสถานที่ผลิตอันนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องขออนุญาตเนาะใช่ไหมครับเรื่องขออนุญาตอันนี้ยื่นแจ้งก็คือเป็นขออนุญาตผลิตภัณฑ์ โฆษณาก็เป็นขออนุญ,ญาตโฆษณาดังนั้นถ้าเป็น pre marketing ก็คือดูว่าเป็นการขออนุญ,ญาตหรือเปล่าแต่ถ้าเป็น post marketing ก็คือการดูแลหลังออกสู่อท้องตลาดนั่นเองนะครับข้อนี้ตอบ B นะครับข้อต่อไปครับข้อที่3กรณีสถานที่ผลิตน้ำได้ธรรมชาติที่เขาขายโรงงานผลิตและจำหน่ายโดยไม่ยื่นคำขอต่อสำนักง,งานสาธารณสุขจังหวัดนะครับมีความผิดตามข้อใดนะครับ มีความผิดเนาะอันนี้คือโจทย์บอกเลยว่ามีความผิดนะครับตามข้อใดเนาะอันนี้ต้องดูก่อนสถานที่นั้นเข้าขายโรงงานไหมโจทย์บอกเลยว่าเข้าขายโรงงานเนาะเข้าขายโรงงานโอเคมีความผิดทำข้อใดนะครับข้อ A นะครับตั้งโรงงานผลิตอาหารโดยไม่ขออนุญาตข้อ B การผลิตอาหารโดยไม่แสดงหรือแสดงฉลากไม่ถูกต้องนะฮะ กาโรโฆษณาอาหารโดยไม่ขออนุญาตนะครับอันนี้ถ้าเขาขายโรงงานเนาะตามที่ได้ฟังไปในคลิปที่แล้วนะครับ<ม>ก็จะมีถ้ากรณีสถานที่ผลิตผลิตออกจําหน่ายโดยไม่ขออนุญาตนะถ้าสถานที่นั้นเขาขายโรงงานก็จะผิดฐานตั้งโรงงานโดยไม่ขออนุญาตข้อนี้ก็คือใช่เนาะและอีกกรณีนึงก็คือสถานที่ผลิตนั้นนะครับผลิตอาหารโดยที่ออกไปจําหน่ายเลยนะครับ เมื่อไม่ขออนุญาตก็ไม่มีเลขอ,อยอใช่ไหมครับพอไม่มีเลขออยอก็แสดงฉลักไม่ถูกต้องนั่นเองนะฮะดังนั้นก็จะโดน2ข้อหาก็คือเรื่องของการผลิตอาหารโดยแสดงฉลักไม่ถูกต้องด้วยข้อนี้นะครับดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ B ีด็อกนะครับตอบ A และ B นะครับส่วนของการโฆษณานั้นไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวจ้ะ,ะข้อต่อไปครับผมข้อที่4นะฮะ ผลการตรวจประเมินตามเกณฑ์ g m p 4 2 0ข้อใดผ่านนะครับข้อ a ครับโรงงานของแดงนะได้คะแนนรวมร้อยละ62ในข้อกำหนดพื้นฐานและพบการบรรจุภายนอกห้องบรรจุตามข้อกำหนด1ข้อกำหนดเฉพาะ1น,นะฮะข้อ b โรงงานน้ำแร่ธรรมชาตินางเขียวได้คะแนนรวมร้อยละ80ในหัวข้อในข้อกำหนดพื้นฐานกระบวนการผลิตใช้การฆ่าเชื้อด้วยรังสี uv ข้อ4โรงน้ำแข็งนายม่วงได้คะแนนผ่านในข้อกำหนดเฉพาะ1คะแนนแต่ละหมวดและคะแนนรวมของข้อกำหนดพื้นฐานเกินร้อยละเจ็ดข้อดีด็อกทุกข้อผ่านเกณฑ์นะครับอ่ะเรามาดูทีละตัวเลือกนะครับนายแดงได้คะแนนร้อยละ62ในข้อกำหนดพื้นฐานนะครับข้อกำหนดพื้นฐานนี้ถ้ามากกว่าร้อยละ60นะครับ ก็ <S 2> <S 2> คือผ่านเนาะตรงนี้อ่ะและพบการบรรจุนอกห้องบรรจุนะฮะการบรรจุนอกห้องบรรจุถือว่าไม่ผ่านเนาะก็จะเป็นการไม่ผ่านนะครับในห้องอในข้อกําหนดเฉพาะนะครับจะมีข้อที่บอกว่าบรรจุต้องบรรจุภายในห้องบรรจุดังนั้นข้อนี้ตกหรือผ่านครับถ้าข้อกําหนดเฉพาะ,ะไม่ผ่านก็แปลว่าข้อนี้ก็คือ ตกนั่นเองนะครับเนาะโรงน้ำแร่ธรรมชาตินางเขียวได้คะแนนร้อยละ80ในข้อกำหนดพื้นฐานแปลว่าข้อนี้ก็คือผ่านนะครับกระบวนการผลิตใช้การฆ่าเชื้อด้วย UV นะฮะข้อนี้ได้พูดไปในคลิปนะครับก็คือ UV นะครับห้ามใช้เนาะน้ำแรนะ่ห้ามใช้ UV นะฮะห้ามใช้ UV สิ่งที่น้ำแร่ห้ามมีอะไรบ้างเหมือนที่ได้พูดไปก็จะมีโอโซนนะครับ uh, UV นะครับเรซิน uh, นะครับ RO uh, เนาะอันนี้นะฮะเบื้องตอน้นรู้ไปเท่านี้ก่อนเนาะก็คือจําไปว่าน้าแร่เนี่ยห้ามใช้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 ห้ามใช,มใช,มใช้ดังนั้นข้อน,นี้ก็คือ ตกนั่นเองนะครับตกเนาะข้อ4ครับโรงน้ำแข็งนายม่วงได้คะแนนผ่านเนาะข้อกำหนดเฉพาะ1เนี่ยผ่านแล้วข้อกำหนดเฉพาะ1ผ่านแล้วข้อกำหนดพื้นฐานเป็นยังไงก็คือเกินร้อยละ70เนาะในแต่ละหมวดเกินร้อยละ70แล้วก็คะแนนรวมเกินร้อยละ70ดังนั้นอันนี้คือผ่านเนาะดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ4บ นะครับผต่อไปข้อที่5ครับามาเรื่องฉลากบ้างครับจากเลขสารระบบอาหารนะฮะหรือเลขออยอนนั่นเองเ,องเนาะข้อใดกล่าวผิดนะฮะเลขสารระบบอาหารก็คือ32มสองขีดสขีดศูนย์ขีดหขีดศูนยมะครับมีกี่ตัวฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าเดแปดเก้าสเลขสารระบบอาหารมี13หลักเนาะ 13หลักนะครับอ่ะทีนี้มาดูทีละใช้ครับข้อ A สถานที่ผลิตอ่าโทษครับสถานที่แห่งนี้ผลิตอาหารตั้งอยู่ในต่างจังหวัดข้อ B สถานที่แห่งนี้ได้รับการอนุญาตในปี2563ฮะข้อ4ในปีที่ได้รับอนุญาตนะครับ ในปีที่ได้รับอนุญาตสถานที่แห่งนี้ได้รับอนุญาตเป็นลำดับแรกโจทย์ถามว่าข้อใดกล่าวผิดนะครับข้อใดกล่าวผิดเนาะทีนี้เรามาดูที่เลขสารบบอาหารก่อนดีกว่าเนาะสตัวแรกนะครับสตัวแรกนะฮะสามสตัวนี้หมายถึงรหัสจังหวัดนะครับที่โรงงานเนาะหรือสถานที่ผลิตนั้นตั้งอยู่นะครับ ตัวต่อมานะครับหมายถึงหน่วยงานที่ออกใบอนุญาตนะครับใบอนุญาตสถานที่ผลิตนะครับก็คือถ้าเป็นเลข 2, 2> ก็จะเป็นภูมิภาคเนาะก็คือจังหวัดแต่ถ้าเป็นเลข1จะเป็นออยอนะครับถัดมา5ตัวถัดมานะตัวท้ายจะเป็นพอสอนะครับส่วนอันนี้จะเป็น ลำดับการอนุญาตนะครับ3ตัวนี้นะครับลำดับการอนุญาตทีนี้ต่อมานะครับตรงนี้นะครับจะเป็นชุดของผลิตภัณฑ์แล้วนะครับแต่ตัวแรกเป็นของสถานที่เนาะส่วนอีก5ตัวที่เหลือจะเป็นของผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวเลข6เนี่ยครับหมายถึงผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์นี้ออนุญาตนะครับทางอิเล็กทรอนิกส์เนาะอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-submission เองนะฮะโดยจังหวัดนะครับเนาะโดยจังหวัดนะครับ คือเลข6เนาะโดยจังหวัดแล้ว63นี่คือ00063 000, นี่ก็คือเป็นลำดับที่63ในสถานที่ผลิตนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่63นั่นเองนะฮะเป็นแบรนด์ที่63หรือเป็นสินค้าตัวที่63ในโรงงานนี้นะครับผมเรารู้ความหมายแล้วนะครับทีนี้มาดูทีละข้อ ะะทีละชอยนะครับสถานที่ิตแห่งนี้ตั้งอยู่ในต่างจังหวัดข้อนี้ถูกไหมฮะก็คือถูกเนะาะสถานที่แห่งนี้นะฮะได้รับอนุญาตปี6 3สาถูกไหมฮะข้อนี้ผิดนะครับผมข้อนี้ผิดนะครับเพราะว่าลำดับการอนุญาต6กสาเนี่ยมันคือเลขของลำดับลำดับของผลิตภัณฑ์เนาะปีที่อนุญาตก็คือปีสองห้าหหนั่นเองนะครับ ในปีที่สถานที่แห่งนี้ได้รับอนุญาตสถานที่แห่งนี้ได้รับอนุญาตเป็นลำดับแรกถูกไหมฮะศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะลำดับการอนุญาตได้รับอนุญาตเป็นลำดับแรกในปีนั้นเลยก็คือข้อนี้ก็คือถูกดังนั้นข้อที่ผิดมีกี่ข้อครับข้อเดียวเนาะก็คือข้อ b เดียวต่อไปนะฮะข้อที่6ครับข้อใดกล่าวผิดนะฮะเกี่ยวกับผู้ควบคุมการผลิตน้ำบริโภคนะครับข้อ a ครับสถานที่ผลิตน้ำแร่ ธรรมชาติต้องจัดให้มีผู้ควบคุมการผลิตข้อ B ผู้ควบคุมการผลิตหนึ่งคนสามารถควบคุมการผลิตประจำทหารที่ผลิตอาหารได้2แห่งข้อ 4. สถานที่ผลิตน้ำดื่ม1แห่งมีผู้ควบคุมการผลิตได้เพียง1คนข้อดีข้อ B และข้อ C กล่าวผิดนะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดกล่าวผิดนะครับอันนี้ดูดีๆเนาะกล่าวผิดดังนั้นต้องเอาข้อที่ผิดเท่านั้นนะครับสถานที่ผลิตน้ําแร่ธรรมชาติต้องจัดที่มีผู้ควบคุมการผลิตถูกไหมถูกนะครับซึ่งชื่อเต็มๆของผู้ควบคุมการผลิตหมายความว่าผู้ควบคุมการผลิตน้ําบริโภคน้าแร่ธรรมชาติและน้ําแข็งบริโภคดังนั้นคนคนนี้ที่ผ่านการสอบเนี่ยครับจะสามารถไปคุมที่ผลิตน้าแร่ก็ได้ ไปกลุ่มที่ผลิตน้ำบริโภคก็ได้หรือที่ผลิตน้ำแข็งก็ได้นะครับผมเนาะดังนั้นข้อนี้ก็คือถูกนะไม่เอานะข้อนี้ผู้ควบคุมการผลิตหนึ่งคนสามารถควบคุมประจำสถานที่ผลิตอาหารได้2แห่งข้อนี้ผิดนะครับเนื่องจากว่า1คนต่อ1แห่งเท่านั้นแต่สถานที่ผลิตน้ำดื่มหนึ่งแห่งมีผู้ควบคุมการผลิตได้เพียงหนึ่งคนอันนี้ก็คือผิดเหมือนกันเพราะว่า1แห่งเนี่ยอาจจะมีผู้ควบคุมการผลิตได้หลายคนได้นะครับผมแต่อย่างน้อยต้องมี1คนเนาะ ดังนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อ D ดอกนั่นเองนะครับต่อไปข้อที่7ครับผมมาเรื่องภาชนะบรรจุนะฮะภาชนะบรรจุน้ำดื่มข้อใดมีคุณภาพมาตรฐานตามเกณฑ์เนาะก็จะเป็นเกณฑ์เรื่องอประกาศกระทรวงเรื่องฉบับที่295เรื่องภาชนะบรรจุนั่นเองนะฮะข้อ A โขวดบรรจุน้ำดื่มแบบใช้ครั้งเดียวทําจากพลาสติก PET หรือเพชรนั่นเองนะขวดแก้วใสข้อบีนฮะขวดแก้วใสไม่มีสีใช้ซ้ำได้หลายครั้งข้อ4ทาถังน้ำทำจากพลาสติก PET ภายในเรียบข้อนี้ถูกทุกข้อเลยนะครับถูกทุกข้อเลยเนาะเพราะว่า PET นะครับถ้าไปดูก็คือขวดเพชรของเราได้เองนะครับที่เราเรียกขวดเพชรขวดเพชรนะฮะก็คือพลาสติกโพลีเอทิลีนทาเลตนะครับ ก็ได้รับอนุญาตให้ใช้นะครับผมขวดแก้วก็อนุญาตเนาะสามารถล้างใช้ซ้ำได้ถังนะฮะพลาสติก PET คือเพรขอ,องเราอนก็ใช้ซ้ำได้ข้อที่8นะครับผมข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับฉลากอาหารนะครับข้อ A ครับสามารถตั้งชื่อน้ำดื่มว่าน้ำดื่มอลัลคาไลหรือน้ำด่างได้หากวัด PH ได้8.0ข้อ B ครับ หากสถานที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิตสามารถแสดงข้อความบนฉลากได้ตามมาตรฐานที่ผ่านการรับรองข้อ 4. ฉลากน้ำแข็งบริโภคต้องแสดงข้อความว่าน้ำแข็งใช้รับประทานได้ด้วยตัวอักษรสีน้ำเงินข้อดีสามารถแสดงข้อความคอเลสเตอรอลต่ำบนฉลากน้ำดื่มเนื่องจากตรวจไม่พบคอเลสเตอรอลในน้ำดื่ม ข้อนี้นะครับว่าด้วยเรื่องฉลากเนาะแล้วโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับผมเราต้องดูข้อที่ไม่ถูกต้องเนาะน้ำด่างหรือน้ำอัลคาไลเนี่ยสามารถแสดงข้อความบนฉลากได้นะครับถ้า pH นั้นเกิน7.0ถือว่าเป็นด่างเนาะมากกว่า7.0นะถือว่าเป็นด่างนะครับดังนั้น8.0นยะก็ยังอยู่ในเกณฑ์เนาะน้ำดื่มเนี่ยจะต้องมี pH อยู่ที่ 6.5ถึง8.5ดเนาะดังนั้นอยู่ในช่วงดังนั้นข้อน,น,น,อน,นี้ก็ได้นะครับสานที่ผ่านการรับรองสามารถแสดงข้อความบนฉลากก็ผ่านการรับรองได้อันนี้ก็ได้น้ําแข็งบริโภคใช้รับประทานได้ข้อน,นี้ก็ได้นะครับผมข้อความคาว่าคอเลสเตอรอลต่ำนะ,ะถึงแม้ว่าในน้ำเนี่ยตรวจยังไงก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับแต่ว่าเนื่องจากโดยธรรมชาติของอาหารนั้นมันไม่มีคอเลสเตอรอลหรืออยู่แล้วอะครับดังนั้นจะมาแสดงข้อความบอกว่า น้ำนี้คอเลสเตอรอลต่ำนะฮะัอันนี้คือไม่สามารถทําได้นะกฎหมายห้ามไว้ห้ามแสดงข้อความโฆษณาเดชเชิงบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับผมก็ข้อนีต้ตอบข้อดีนะครับข้อที่9ครับข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับเลขสารระบบอาหารนะครับข้อ A ครับสถานที่ผลิตน้ําดื่มหนึ่งแห่งมีเลขสารระบบอาหารได้1เลขข้อ B สถานที่เอ่อขอโทษครับข้อ B สหสเลขสารระบบอาหาร1เลขนะฮะสามารถใช้ กับน้ำดื่มชื่อเดียวกันทุกขนาดบรรจุข้อ4ครับหากได้รับเลขสารระบบอาหารแล้วต่อมาต้องการเปลี่ยนชื่ออาหารภายหลังไม่สามารถแก้ไขได้ข้อดีดอกรับถูกทุกข้อนะครับข้อได้ถูกเนาะเอาข้อได้ถูกดกังนั้นทีเราจะมาดูทีละตัวครับสารที่ิตน้ำดื่ม1แห่งมีเลขสารระบบอาหารได้1เลขข้อนี้ไม่ใช่นะครับออกได้หลายแบรนด์ออกได้หลายเลขเลยขึ้นอยู่กับว่า ผู้ประกอบการนะต้องการทําแบรนด์ยี่ห้ออะไรบ้างนะครับออกได้หลายเลขเลยดังนั้นข้อนี้ก็ปิดนะครับเลขสระบบอาหารหนึ่งเลขสามารถใช้กับน้ําดื่มชื่อเดียวทุกขนาดเลยอันนี้ถูกนะครับผมเหมือนน้ำดื่ม ABC ขนาด600ขนาด1,500ขนาด18.9หรือน้ำถ้วยเนี่ยจะใช้เลขเดียวกันหมดเลยถ้าเป็นชื่ออาหารเดียวกันนะครับ ยกเว้นกรณีที่ชื่ออาหารเดียวกันแต่ผลิตหลายสาขานะครับสาขาที่1สาขาที่2สาขาที่3เนี่ยสถานาที่ตั้งต่างกันก็จะมีเลขสถานที่ที่ต่างกันดังนั้นเลขออยออก,ก็จะต่างกันอันนี้คนละกรณีกันนะครับแต่กรณีนี้ก็คือถ้าผลิตที่เดียวกันนะฮะน้ำดื่มชื่อเดียวกันทุกขนาดบรรจุเนี่ยสามารถใช้เลขออยอเดียวกันได้ถูกต้องครับหากได้รับเลขสารบบอาหารแล้วต่อมาต้องการเปลี่ยนชื่ออาหารภายหลังเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้ ตัวนี้สามารถแก้ไขได้นะครับโดยการยื่นคําขอทางระบบอิสระมิชันนะครับเรียกว่า2.8นะครับดังนั้นข้อนี้ก็คือไม่จริงนะฮะต้องสามารถขอแก้ได้ดังนั้นข้อที่ถูกต้องมีข้อเดียวครับคือข้อ b ครับผมข้อสุดท้ายครับข้อที่10ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการโฆษณานะฮะมาเรื่องโฆษณาแล้วนะครับข้อ a ครับการแสดงชื่ออาหารหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อเพื่อซื้อสินค้าบนป้ายโฆษณาดินทางเดวนไม่ต้องขออนุญาต ข้อ B ครับการโฆษณาข้อมูลโภษณาการของอาหารทาง Facebook ไม่ต้องขออนุญาตข้อ4ครับหากผู้ผลิตอาหารพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าน้ำดื่มที่ตนผลิตเนี่ยสามารถแก้ปัญหาไขข้อเสื่อมได้นะับผู้ผลิตสามารถแสดงข้อความบนฉลากได้นะฮะข้อดีครับ,รบผู้ที่ต้องการขออนุญาตโฆษณาโดยใช้สื่อสิ่งพิมพ์สามารถใช้ข้อความเดียวกันไปโฆษณาบนเคเบิลได้เลยนะครับ ข้อนี้โจทย์ถามหาข้อใดที่ถูกนะครับเวลาอ่านโจทย์นะครผมมีทริคที่หนึ่งก็คือว่าวงนะครับในในโจทย์เลยครับว่ามันต้องการข้อที่ถูกข้อที่ผิดหรือข้อใดใช่ข้อใดไม่ใช่นะฮะให้วงให้ชัดเจนนะอย่าเสียคะแนนกับการเข้าใจผิดไปเองนะครับต้องดูโจทย์ให้ชัดเจนนะฮะทีนี้เรามาดูนะฮะจากข้างล่างก่อนละกันผู้ที่ต้องการโฆษณาโดยใช้สื่อสิ่งพิมพ์นะครับสามารถใช้ข้อความเดียวกันไปโฆษณาบนเคเบิลทีวีได้ อันข้อนี้ทําไม่ได้นะครับเนาะเวลาจะขออนุญ,ญาตนะครับจะต้องบอกช่องทางในการโฆษณานะครับว่าโฆษณาช่องทางไหนถ้าอนุญ,ญาตไปให้ใช้ในสื่อสิ่งพิมพ์เท่านั้นแต่วันต่อมาคือเราต้องการเอาไปใช้ในทีวีเนี่ยครับก็ไม่สามารถทําได้ต้องขออนุญาตใหม่หรือขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับข้อนี้ก็ผิดและหากผู้ผลิตพิสูจน์ได้แล้วว่าน้ําดื่มของตัวสามารถแก้ไขปัญหาไขข้อเสื่อมได้ ผู้ผลิตสามารถแสดงข้อความโฆษณาได้อันนี้ไม่อนุญาตครับเพราะว่าจะผิดสาระสําคัญของอาหารนะครับอาหารนะฮะกินไว้เพื่อเจริญเติบโตเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีการาเจริญเติบโตเพื่อการอยู่รอดนะครับจะไม่ได้เอาไว้สําหรับการบรรเทารักษาโรคหรือป้องกันโรคอันนั้นจะกลายเป็นสรรพคุณทางยาดังนั้นไม่อนุญาตนะครับข้อบีครับการโฆษณาข้อมูลทางโภชนาการทาง Facebook นะครับไม่ต้องขออนุญาตข้อนี้ก็คือผิดเหมือนกันครับ เพราะว่าการแสดงข้อมูลทางโฆษณาการเป็นการบอกประโยชน์นะฮะของอาหารนะฮะตามมาตรา41แล้วนะครับของพอรบอาหารเนี่ยม .41 นะคะรับพรบอาหารพศ .2522 เนาะกำหนดว่าผู้ใดที่ต้องการแสดงสรรพคุณหรือคุณประโยชน์ของอาหารนะ,ะข้อมูลโภษนาการก็เป็นคุณประโยชน์ของอาหารเนาะจะต้องขออนุญ,ญาตโฆษณาก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นก็คือถือว่าผิดกฎหมายนะครับดังนั้นข้อนี้ก็ผิดเนาะแต่การแสดงชื่ออาหารหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้เป็นการแสดงคุณประโยชน์ของอาหารแต่อย่างใดนะจากโจทย์เนาะแค่ชื่ออาหารกับหมายเลขโทรศัพท์เพื่อติดต่อซื้ออันนี้ไม่ต้องขออนุญาตข้อนี้ตอบข้อโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็นการทบทวนด้วยข้อสอบนะฮะจำนวน10ข้อนะครับผมยังไงก็ ชื่นชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ผมก็ขอเป็นหนึ่งคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับผู้ออกการที่กำลังเคร่งเครียดนะครับกับการเตรียมตัวสอบก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการสอบนะครับขอบสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับ